ต้อนรับท่านสู่ทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับกับซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งอัปเดตเบิ่งอ่ะสร้างเพิ่นเฮ็ดงานอยู่อู่นะครับ มีรถสิมานำเสนออยู่สองคันนะครับเป็น เป็นชิวาร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ เอ็น คิว อาร์ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับนี่กำลังต่อดั้มเกษตรนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงยาวสี่เมตรสามสิบกว้าง สองเมตรยี่นะครับ กำลังต่อ กำลังต่อใหม่นะครับ ดั้มเกษตรสวยๆใหม่หมดนะครับจากกระซี่ขึ้นไปคือใหม่เหมือนเลย เหล็กใหม่ทุกตัวแผ่นข้างใหม่ กระบอกดำใหม่ทั้งชุดนะครับกระบอกดำหกตัน แกนใหญ่นะครับกระบอกดำหกตันแกนใหญ่ ยกว่าท่านได้ยกยกยกได้แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้ยกให้เบิ้งบ่ได้นะครับ สร้างเพิ่นสิปูพื้น กระบอกดำใหม่ทั้งชุดนะครับกระบอกดำใหม่ทั้งชุดเลย โอ้ยใครอยากมาทายตอนเพิ่นว่าท่านได้ปูพื้นช่วงกระบอกดำซะ เครื่องดีนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงเทอร์โบ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงเทอร์โบครับ ตัวตาเพชรนี่นะพี่น้อง นะครับ ตัวตาเพชร ยาวสี่เมตรสามสิบนะครับยาวสี่เมตรสามสิบกว้าง สองเมตรยี่นะครับ เหล็กที่ใส่ปูนี่เป็นเหล็กอ่า สองจุดห้า มิลนะครับ เหล็กที่ทางเขาใส่ปู สองจุดห้า มิล เหล็กไม่ทุกตัวนะครับจากกระซี่ขึ้นมาคือเหล็กไม่ทุกตัวเลย กระบอกดำใหม่นะครับกระบอกดำใหม่ทั้งชุด กระบอกดำหกตัน ขัดสีสวยๆนะครับขัดสีงามๆ ยังมาท่านได้มีไฟจับจองนะครับกันนี้ยังมาท่านได้มีไฟจับจอง เป็นดั้มเกษตรสูงความสูงของเสานี่อยู่เมตรแปดสิบนะครับอยู่ที่เมตรแปดสิบ เพียงหมวกพอดีนะครับเพียงหมวกพอดี สร้างเพิ่นกำลังต่อเลย ดำกันยกยกได้ตลอดเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นล่องกันอยู่นะครับเมื่อวานนี่เห็นเพิ่นล่องกันอยู่ดำกันยกได้แล้วเรียบร้อย แต่ว่ายกให้เบิ่งตอนนี้บ่ได้นะครับสร้างเพิ่นปูพื้นอยู่ มันเจมันสิเจกาเพิ่น เบิ่งข่าวๆไปก่อนก็แล้วกัน ช่วงนี้ลูกค้าก็สั่งต่อดำหลายอยู่นะครับสั่งต่อดำหลายขั้นอยู่ เมื่อวานนี่ก็ลูกค้าก็ได้มาจองไว้ขั้นหนึ่งนะครับให้ต่อดำเกษตรให้ เป็นตัว เป็นตัวเอ็นเชียร้อยห้าสิบแรงนะครับเป็นตัวหัวตึกลูกค้าได้มาบอกให้ ต่อดำเกษตรให้ลูกค้าได้บ้างมาจำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวสิเล็งขั้นนี้ออกก่อนนะครับ เล็งต่อขั้นนี้มันเสร็จก่อน นะครับจ้างสีเอา ขั้นที่ลูกค้ามาจองเขานะครับ อีกขั้นหนึ่งที่สร้างมันกำลังเห็ดอยู่นี่นะครับ ตัวนี้นี่เป็น เอ็น เค อาร์ ร้อยยี่สิบแรงนะครับ เป็น เอ็น เค อาร์ ร้อยยี่สิบแรงแต่ก้อนนี้เป็นตู้นะครับแต่ก้อนนี้เป็นตู้ เดี๋ยวมาลือตู้ลงนะครับเดี๋ยวมาลือตู้ลงแล้วก็ สิใส่แผ่นข้างใส่คอกนะครับ เอ็น เค อาร์ ร้อยยี่สิบแรงตัวนี้ สร้างคนกำลัง ใส่แผ่นข้างนะครับ กำลังใส่แผ่นข้าง แผ่นข้างนี่เป็นแผ่นข้างเล็กปั๊มนะครับเป็นเล็กแผ่นข้างเล็กปั๊มหนา สองจุดห้า มิลนะครับ เบรกเสริมหมอล้มแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ อืมนะครับลูกค้าท่านใดที่มองหารถไปไว้แต่ใส่งานนะครับบ่ว่าที่เป็นรถดำ รถคอก นะครับ กะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่เป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับช่างนึกร้อยเอ็ดครับ อัปเดตฟังมันเหตุงานจักหน่อย เอ็ดฝาไทยดำเดี๋ยวพยง เอ็ดฝาไทยดำ <coughs> เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วจะไหนเดี๋ยวที่มาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งกันอีกเพียหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวต่อดั้มเกษตรแล้วเดี๋ยวที่มาไทยให้ พี่น้องได้เบิ่งกันอีกนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ